เล่านิทานให้ฟังเรื่องเอาไหม เดี๋ยวดูหนังก่อนนะชมพู่ หนังมายังวะ เขาบอกว่า ในที่ที่ทุรกันดาร ไม่มีน้ำ แม้แต่ต้นไม้ที่จะออกใบเขียวๆให้เห็นก็แทบจะไม่มีมีแต่ใบเหลืองๆที่มันร่วงโรยแล้ว อากาศที่ต้องผิวของ ชายชราผู้ได้อาศัยเกวียน แล้วก็เทียมวัว หนึ่งตัว มุ่งหน้าไปทางทิศเนี้ย ในท่ามกลางที่แห้งแล้ง แม้แต่น้ำที่จะกินเข้าไปก็ไม่มีน้ำให้กิน ใบไม้ที่จะเห็นเพื่อเป็นการพักใจให้รู้สึกว่า มันมีกำลังขึ้นมาสักนิดก็ไม่เกิด มันมีแต่ความรู้สึกว่าเฉา ต้นไม้ก็เฉา ไอของแดดก็แผดเผา เพราะว่ารถเทียมวัวเนี่ยเกวียนเนี่ยมันไม่มีหลังคา ชายชราพวกเนี้ยถ้าจะเปรียบอายุปัจจุบันก็คงเจ็ดสิบกว่า เสื้อก็ไม่มีใส่ ผิวกายก็ดำ เพราะว่าตากแดดดำ หน้าตาก็ผอม ผอมมากตาโหล ส่วนไอ้เจ้าวัวเพื่อนยากเนี่ย มันก็แทบจะไม่มีแรงที่จะเดินมันก็โหยหิวเหมือนกัน แต่ว่าความที่มันรักนายมัน มันกลัวว่าถ้าทิ้งให้นายอยู่อย่างนี้นายก็ต้องตาย ถ้าขาทั้งสี่ของเขายังพอมีกำลังก้าวพานายไปในที่ที่มีน้ำ ที่ที่ที่มีที่ที่มันมีใบไม้พอที่เป็นที่หลบมุมหลบบังแสงแดดบ้างเขาก็คงพอใจ เขาคิดอย่างนั้นนะวัวคิดอย่างนั้นนะ ส่วนผู้เป็นนายผู้เป็นชายชราก็สงสาร วัว บอกเจ้าหยุดเถิดเราจะปลดแอก แล้วเจ้าก็เดินไปเถิดเจ้ามามีกำลัง ปล่อยเราไว้ที่นี่แหละ อย่าพาเราไปเลย เดี๋ยวมันจะตายกันทั้งคู่ นะ ส่วนเจ้าวัวตัวนั้นก็น้ำตาไหล สงสารหันมาสงสารระหว่างที่เขาจะปลดแอก มันก็ทำตัวก็เรียกว่าอย่าปลดเขาอย่าปลดเขาเนี่ยเขาจะพาเขาจะพานายไปเขาจะพานายไปแต่ว่าเขาได้แต่ร้องตามภาษาของเขานะ ส่วนชายชราก็ฟังไม่รู้เรื่องรู้แต่ว่าตัวเองอะสงสาร ตัวเองก็น้ำตาไหล วัวก็น้ำตาร่วง อีกคนร่วงอีกคนไหล <laughs> อะไร ด้วยความต่างคนต่างสงสารซึ่งกันและกัน อยากช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พอก็ปลดวัวออกไปแล้วเนี่ยจาก เทียมแล้วนะเทียมเกวียนแล้วนะ วัวก็ไม่ยอมเดินไปไหน ก็ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น นายก็เอาไม้เนี่ยตีไปลูกไปไป ไปทุกไปหาไปในที่ที่ มีน้ำกินไปสิลูกไป ไม่ต้องห่วงเรา นะเธอจงไปเถิด เธอเหนื่อยมามากแล้วเธอไปเถิดเธอยังมีกำลังเดินเดินไปไป ตีจนเลือดออก วัวก็ไม่กระดิกตัวที่จะก้าวเท้าแม้แต่ก้าวเดียว ความสงสารก็ยิ่งจับเข้าไปในใจใหญ่ สองมือในประคองแผลวัววัวตัวนี้เอาไว้ น้ำตาร่วง สงสารเขาไม่อยากตี แต่ก็ต้องตีเพื่อให้เขาเจ็บเขาจะได้ไปเสียจะได้ไม่ต้องอยู่กับเรา คือทำยังไงก็ได้ให้เขาโกรธ ถ้าเขาโกรธเราเสร็จแล้วเขาก็จะผละออกจากเราไป แต่วัวก็ไม่ไม่มีความคิดที่เข้าใจว่านายรักเขามาก จึงได้ทำพยายามทำอย่างนี้กับเขาเขาบอกเขาทนเจ็บ ให้เขาตายต่อหน้านายเขาก็จะไม่รู้สึก เกลียดโกรธนายแม้แต่นิดเดียวกลับมีความรักนายมากยิ่งทวีคูณมากขึ้นกว่าเดิมอีก ความคิดของวัวเขานะ ส่วนผู้เป็นนายก็ ทำไปแล้วก็เจ็บหัวใจเจ็บตีครั้งหนึ่งก็จะเจ็บมากกว่าวัวเจ็บ ตีไปก็เจ็บตีไปก็เจ็บ ตีจนแขนล้าแผลเลือดซิบๆออกมา แล้วเข้าไปข้างหน้าวัวเนี่ย จับวัวเขาแล้วก็เอาหน้าไปซบหน้าเขา เราคงมีบุญน้อย นะเจ้างัวเอ๋ย ถ้าชาติหน้า มีจริงแล้วก็ ชาติหน้ามีจริงนะ ขอให้เราได้อุปการะกันต่อนะ เราจะไม่ยอมให้เธอลำบากแบบนี้อีกเลย เขาพูดกันอย่างนั้นไว้นะ ในในที่นั้นน่ะ ไม่มีใครเดินก้าวเท้าออกไปเลย ล่วงเวลาไปวันสองวันทุกคนก็ทรุดตัวลงไป วัวก็ทรุดตัว ด้วยความโหยหิวหมดเรี่ยวหมดแรงความร้อนแผดเผา ชายชราก็ทรุดตัวลงไป แล้วก็ตายกันทั้งคู่ ในท่ามกลางที่ผืนแผ่นดินที่เต็มไปด้วยความแห้งแล้งและโหดร้าย สองคนน่ะ เวียนว่ายตายเกิดไปคนละที่คนละทาง วัวก็ไปเกิดที่หนึ่ง ชายชราก็ไปเกิดอีกที่หนึ่ง ไม่ได้เจอกัน นับแสนกัป นับแสนกัป มาชาติที่เขาเจอกันก็คือชาติที่อุบัติมาสมัยพระพุทธเจ้าทรงมีพระนามว่าเสด็จพ่อพระปทุมมุตตระ มาเจอกัน ส่วนชายชราก็ลงมาเกิดเป็นลูกชายเศรษฐี ผู้มั่งมีนะ มีสินทรัพย์มากมาย เยอะแยะ ส่วนวัวตัวนั้นน่ะเกิดมาเป็น คนรับใช้ เกิดมาเป็นคนรับใช้ อยู่ในบ้านของเศรษฐีผู้นั้นนะ แต่เขาจะมีอายุแตกต่างกันไม่มากห่างกันประมาณสักสิบกว่าปี ระหว่างที่เขาพบหน้ากันครั้งแรกเนี่ยเขาร้องไห้ ต่างคนต่างร้องไห้ เขารู้สึกในใจว่ามันเป็นความพลัดพรากที่ยาวนานมาก เมื่อไหร่หนอ เขาจะได้มา หยิบยื่นตอบแทนคุณซึ่งกันและกัน อย่างนั้น วัวก็อยากตอบแทนคุณของนายว่านายเนี่ยปฏิบัติของเขามาดีตั้งแต่ตัวเขายังเล็กๆไม่เคยทารุณกรรมไม่เคยทำให้อดอาหาร อย่างนั้นนะสงเคราะห์อย่างนี้เขาจึงเสียสละว่าเอาเขาเถอะ ที่จะพานายไปในที่ต่างๆอย่าเอาวัวตัวอื่นเลย อย่างนี้เป็นต้นนะเอ้ยพัฒนารู้เอ้ยอย่างเงี้ย เพราะเขาเจอหน้ากันเขาก็ร้องไห้เหมือนกันแต่ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมต้องร้องไห้ ร้องไห้ คนที่เป็นเศรษฐีก็บอกว่าเธอมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมฉันไม่เคยเห็นเธอเลย ส่วนคนรับใช้คนนั้นผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า ผมก็ไม่ได้เห็นนายเลย นายมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะบางที่มันกว้างนะ นี่กว้าง เขาก็บอกว่าเขา ก็โตจากที่นี่แหละ ทำไมเราไม่ได้เจอกันเลยนะ เขาก็บอกว่าจริงขอรับ ทำไมเราไม่ได้เจอกันเลย มันช่างยาวนานเหลือเกิน เพราะพอทุกคนเขาว่าเหมือนของเก่ามันมันเกิดขึ้นจากความผูกพันมาแต่ความดีด้วยกันนะ เออเขาก็เลยบอกนั้นเธอไปอยู่กับฉันเถอะที่เรือนใหญ่ เธออย่าทำหน้าที่เก็บ ขี้เก็บอะไรพวกขี้สัตว์มูลสัตว์นะที่อยู่ในโรง โรงวัวโรงอะไรนะนะเออไปอยู่กับฉันเถอะ เขาก็รับไปอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันเขาดูแลกันอย่างดีเหมือนพี่เหมือนน้อง ต่างกับการดูแลกับคนรับใช้คนอื่นๆ เรียกว่าขาดตกบกพร่องอะไรก็ถึงตัว จะนอนก็ต้องไปดูว่าที่นอนของเขาเป็นอย่างไร ไปดูว่าเวลาเขากินเขากินอะไร เวลาเขาป่วยไข้ไม่สบายนะมีใครจัดยาไปให้เขาไหม เขาจะดูแลอย่างดี ส่วนคนรับใช้ก็หันก็พยายามที่ใช้เวลาทั้งหมดของชีวิตของเขาเนี่ยไม่ให้พลาดสายตา ในระหว่างที่นายของเขาจะไปที่ไหน เขาจะคอย ทำทางให้นายเนี่ยเดินให้สะดวก มีอะไรขัดขวางปุ๊บเขาจะไปหยิบเอาออก กันเอาออกเสียให้นายเดินไปทำงานที่นั่นเดินไปทำงานที่นี่ ตลอดเวลา คืออะไรที่สามารถทำให้นายมีความสุขได้เขาก็จะทำอย่างนั้น ในเวลาเดียวกันนายก็คิดว่าอะไรที่เป็นเครื่องทำให้คนรับใช้คนนี้มีความสุขได้เขาก็จะทำต่อกัน ต่างคนก็ต่างปฏิบัติต่อกันอย่างดีมากทั้งสองคนจนล่วงอายุไปถึงอายุสี่สิบ ทั้งสองคนก็ไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้แต่งงาน ไม่ใช่รักร่วมเพศนะ อ่าก็ไม่แต่งงานเพราะว่า ไม่ได้มีความพอใจเรื่องอย่างนี้ ทีนี้เขาพอใจทุกวันว่าทำยังไงให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความสุข อีกฝ่ายมีความสุขก็คิดอย่างนั้น จนวันหนึ่งเนี่ย นายเจ้านายเขาเนี่ยป่วย เป็นโรคทางท้อง ปวดท้องมากทรมานมาก เขาก็จะพานายไปหาหมอ หมอในเมืองเนี่ย รักษาไม่ได้ อ่า ผู้เป็นบิดาของที่เป็นลูกชายเศรษฐีเนี่ยนะก็เสียชีวิตไปแล้ว สี่สิบกว่าแล้วนะเสียชีวิตแล้วเขาก็เลยบอก นายไปเถอะผมจะพานายไปรักษาที่ต่างเมืองเขาลือว่าเมืองข้างหน้าทางทิศอุดรเนี่ยห่างจากนี่ไปเนี่ย ระยะทางประมาณสามวันสามคืนเนี่ย จะมีหมอหมอที่เก่ง ต้องรักษานายได้นายเชื่อผมเถอะ นายไปนะครับวันนั้นนะขออนุญาตนายไปกับผมเถอะครับ นายก็คิดว่า ชีวิตเนี่ย มันจะตายที่นี่หรือตายที่ไหนมันก็คือตายเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้สนใจชีวิตที่จะอยู่หรือว่าจะตายแต่สนใจน้ำใจของเขา เขาก็ให้ให้สิ่งที่ดีกับคนที่เป็นคนรับใช้ ว่าน้ำใจของเขามันประเสริฐนัก หากเราจะหักน้ำใจเขาเสียก็เข้าไปทำลายความดีของเขาที่เขาหยิบยื่นให้ ส่วนตัวของเราเนี่ยจะเป็นจะอยู่มันไม่สำคัญหรอก โลกนี้คงไม่มีใครรักษาเราหายหรอก รู้ตัวว่าอย่างนั้นนะ ถ้าโรคปัจจุบันเขาเรียกว่ามะเร็งลำไส้ มันจะทรมานนะลำไส้ เมื่อตกลงกันดีแล้วเขาก็ออกเดินทาง ออกเดินทาง คนเป็นคนรับใช้ก็จัดเสบียงเตรียมเอาของอาหารแต่ว่า นายสั่งว่าเอาไปเยอะๆนะคุณ เอาไปเยอะจริงๆไม่ได้ไปเยอะเพื่อเขากินเพราะเขากินไม่ได้ แต่ไปเยอะเพื่อให้ คนรับใช้เนี่ยได้มีกินจะได้กินอย่างสุขสบาย เตรียมเสบียงไปนะคุณนะเตรียมเผื่อฉันนะไอ้นั่นไอ้นี่ฉันชอบนะไอ้นี่ฉันชอบนะจริงๆท่านรู้ตัวว่าท่านกินไม่ได้หรอก แต่ท่านพูดว่าฉันชอบกินไอ้นั่นฉันชอบกินนี่ถ้าบอกว่าให้เธอเอาไปกินคงไม่กล้าเอาไป อ่า ก็อ้างตัวเองที่จะกินเขาก็เลยขนกันไป เยอะแยะเขาบอกไม่ต้องให้ใครตามไปนะเราไปกันสองคน ไอ้สองคน มันก็มีวัวตัวหนึ่งที่เป็นวัวหนุ่ม มีความเข้มแข็งดีนะ ก็ก็นี่แหละเทียมวัวไป ผ่านไปวันกับคืนหนึ่งก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ส่วนนายเนี่ยปวดท้องมากแต่ก็ไม่แสดงอาการปวดท้องให้ คนรับใช้เห็น กลัวเขาว่าเดี๋ยวเขาจะไม่มีความสุขเป็นทุกข์ใจ ก็เลยเก็บความรู้สึกของความปวดเอาไว้ในใจไม่ให้เขาเห็น รับรู้ได้ว่าเรากำลังปวด นายก็คอยถามว่าเหนื่อยไหม ทานอะไรหรือยังล่ะทานเป็นเพื่อนกันไหมล่ะฉันหิวแล้ว จริงๆมันไม่มีความหิวความโหยมันมีแต่ความปวดทรมานแต่ก็กินเป็นเพื่อนกินเป็นเพื่อนกันนะ ต่างคนก็ต่างให้ทานกันไป ยิ่งกินก็ยิ่งปวด จะอาเจียนออกมาหรือจะเอาออกมาหมองก็ไม่กล้าให้ออกมาช่วงเวลานี้ต้องรอให้เขาหลับ เมื่อเขาหลับพักผ่อนแล้วถึงจะไปอาเจียนออกมาเสีย แล้วกลับไปพักผ่อนรุ่งอีกวันหนึ่งก็ออกเดินทางต่อ พอถึงวันที่สองเนี่ย เจ้าวัวตัวเนี้ย มันเกิดไม่เดินเฉยๆไม่รู้มันมันรู้สึกอะไร แต่มันไม่ไม่เดินต่อไปมันหยุดนิ่งของมันอย่างนั้น คนที่เป็น นายลูกน้องเขาอะนะคนรับใช้ก็ตีใหญ่ตีก็ไม่เดินตีไม่เดิน พอนายเห็นถูกตีมันเขาร้องไห้อะ จะตีเขาเลยนะ อย่าตีเขาเลยสงสารเขาอย่าตีเขาเลย อย่าตีเลยนะ ปล่อยเขาเถอะ เอาปลดวัวออกเถอะ ให้เขาไปเถอะเขาอยากไปไหนก็ไปเถอะเดี๋ยวเราเดินกันไปก็ได้อีกแค่อีกวันกับคืน แค่นี้ไม่ลำบากหรอกนะ เธอพอหิ้วสัมภาระกินได้ไหมเขาบอกได้ครับ อันนั้นเราไปด้วยกันนะก็ปล่อยวัวตัวนั้นวัวตัวนั้นก็เข้าป่าไป อันนี้ก็เดินกันไป เดินกันไปเนี่ยอาการของของนายเนี่ยมันเป็นอาการที่เดินด้วยความยากลำบากอยู่แล้วนะ แต่ก็ทำแข็ง ที่ไม่ยอมให้คนรับใช้เห็นว่าเขากำลังย่ำแย่ พอเวลาผ่านไปได้ไกลพอสมควรนะเขาก็หยุดพักผ่อนตรงนั้นมันจะเป็นริมสระน้ำอันเป็นสระน้ำนะ ไอ้ นายก็บอกว่าเธอพักกันที่นี่ก่อนสักครู่กันนะเราอาบน้ำอาบท่ากันก่อนดีไหม ให้ร่างกายมันคลายตัวเราได้มีกำลังเดินต่อไปกันนะ ต่างคนก็ต่างเข้าไปอาบน้ำกัน ส่วนนายเนี่ยที่เราการอาบน้ำว่าข้างในมันร้อนจัดมาก ถ่ายไม่ออกแล้วตอนหลังมันออกก็ออกจากข้างบนอย่างเดียวอาเจียน เขาพยายามกินน้ำเข้าไปแล้วมันออกกับน้ำ อันน้ำล้าง ออกไปออกไป สำรอกมันออกไปอย่างนี้ ในระหว่างที่เขาไม่เห็นสำรอกออกไปสำรอกออกไป ให้เขาไม่เห็นอาการที่มันทุกขเวทนาของของนายนะ จนร่างกายพอชุ่มชื่นขึ้นหน่อย เขาก็บอกเราไปกันเถอะ พอเดินไปได้สักระยะหนึ่งนายก็ล้มลงไป ขาดสติ หมดแรง ล้มเป็นลม ล้มลงไปก็ไม่ได้กินอะไรเลยกินไม่ได้เลย ส่วนคนรับใช้ก็ ร้องไห้ สงสารนาย พานาย เข้าอุ้มเหมือนว่าไว้ข้างหลังนะขี่เอานายมาขี่หลัง แล้วก็พยายามเดินไปแล้วนี่นายอย่าเพิ่งตายนะนายอย่าเพิ่งตายนะ นายต้องรอดนะ ผมจะพานายให้ถึงฝั่งไปเจียงไปหาหมอให้ได้นะ เขาก็เอาไปจนได้ ไปถึงบ้านผู้เฒ่า เป็นหมอบทยา เป็นพราหมณ์นุ่งขาวห่มขาว พอพราหมณ์เห็นอาการนี้ก็บอกก็ส่ายหัว เธออย่าเอาคนตายมาบ้านเรา เป็นอมงคล ก็ว่าอย่างนั้น คนรับใช้ก็บอกว่านายฉันเรายังไม่ตาย นายเรายังไม่ตายเธอต้องการเท่าไหร่ เธอต้องการเอาอะไร เอาชีวิตของเราก็ได้ขอให้ช่วยรักษานายเราหน่อย พราหมณ์ผู้เป็นหมอนั้นก็ส่ายที่หน้า เรารับรักษาไม่ได้หรอก นายของเธอเสียชีวิตไปแล้ว อย่าเข้ามาในเขตบ้านเรานะเป็นอมงคล พูดเป็นวาระที่สอง ส่วนคนรับใช้ก็ตื้ออย่างรุนแรงและใช้ถ้อยคำเริ่มหยาบขึ้นหยาบขึ้นหยาบขึ้น จากพูดเพราะๆก็พูดอย่างรุนแรงใช้วาจาหยาบคาย พราหมณ์ผู้เป็นหมอก็บอกว่า เธอ ได้กล่าวตำหนิเราอย่างรุนแรงเช่นนี้ สมควรแล้วหรือ เธอเห็นแก่อะไรจึงได้กล่าวตำหนิเราด้วยถ้อยคำรุนแรง พราหมณ์ผู้เป็นหมอเป็นบัณฑิต ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียด แต่เข้าใจว่าเขาคงรักนายของเขา นี่เป็นต้น เขาก็บอกว่า ผมโกรธเกลียดท่าน ที่ไม่เป็นหมอทำไมไม่ช่วยรักษาคนไข้ เพื่อเป็นการให้เขาคลายความสงสัย เขาก็วันนั้นเธอเอาวางลงวางข้างนอกนะ อย่าเข้ามาในบ้านเรา ศพของนายก็นอนแน่นิ่งแต่จิตวิญญาณยังไม่ออกจากร่างนะ แปลกไหม ร่างกายเราหมดสภาพแต่จิตวิญญาณยังไม่ยอมออกจากร่าง ออกจากร่าง พอร่างกายนอนลงไปปั๊บหมอเขาตรวจดู ทุกอย่างนี่เธอเห็นไหม นายเธอน่ะ หมดสภาพแล้วหมดลมหายใจแล้ว อย่างนี้เขาเรียกว่าตายลูก นะ ยังไม่ตายยังไม่นายยังยิ้มกับผมอยู่เลย เห็นไม่เหมือนกัน คนรับใช้เห็นนายนอนยิ้ม อ่า ได้แววตาที่ มีความสุข ส่วนตัวหมอนี่คือซากศพ เห็นไม่เหมือนกัน สองคนก็ทะเลาะกันไม่เลิก ตายยังไงนายผมยิ้มกับผมเนี่ย ก็ยังยิ้มอยู่เนี่ย ก็หมอว่าตายแล้ว อ่า เธอว่ามันจะจบด้วยวิธีไหน ก็จบตรงที่นายนั่นแหละ เป็นคุณเป็นคนพูดบอกเขาเองว่า ฉัน ร่างกายนี้ มันหมดแล้ว ที่ที่เธอเห็นคือเห็นตัวของฉัน สิ่งที่เธอมองอยู่ไม่ใช่ตัวของฉัน เธออย่าไปอาลัยอาวรณ์ในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวของฉันเลย เราไปกันเถอะ เขาก็เลยเอาศพนะ เอาไปฝัง ไว้ในที่อันควร แล้วเขาก็เดินไปด้วยกันทั้งสองคน อีกคน ก็ผีแท้ๆอีกคนก็ อาศัยร่างไปเดินด้วยกันนะก็คุยไปด้วยกัน นายก็คุยให้ฟังว่าเรามีความสุขจังเลย ในชีวิตเราไม่เคยมีความสุขถึงขนาดนี้เลย คนรับใช้ก็ว่านายมีความสุขอะไร บอกผมบ้างสิครับ ฉันก็อยากให้เธอมีความสุขเช่นเดียวกับฉันเหมือนกัน แต่ฉันทำไม่ได้ ทำไมนายทำไม่ได้ล่ะขอรับ ก็เพราะร่างกายของเธอมันยังไม่พัง ฉันทำให้เธอมีความสุขเช่นกับฉันไม่ได้ ฉันไม่ต้องอาศัยร่างกายฉันไม่ต้องโหยหิว ฉันไม่ต้องปวดต้องเมื่อย เธอดูวรรณะของฉันเนี่ยผ่องใส เธอจับตัวของฉันสิ นุ่มนวล เธออยากร้อนก็ร้อนอยากอุ่นก็อุ่นอยากต้องการเย็นก็เย็น เขาว่าอย่าง ฉันมีความสุขดีที่ปราศจากร่างกายที่เน่าเปื่อย เขาว่าอย่างนี้นะ ส่วนคนรับใช้ก็บอกว่า นาย ผมอยากจะเป็นอย่างนายเดี๋ยวนี้ นายช่วยผมทีเถอะ ทำยังไงก็ได้ นายก็บอกว่า ฉันทำในสิ่งที่ไม่ใช่ของเธอไม่ได้ ว่างั้น ส่วนคนที่เป็นรับใช้บอกของผมครับของผม นี่แหละร่างกายของผม นายช่วยทำทีเถอะ ทำยังไงก็ได้ ให้มันเหมือนศพ ผมจะได้เหมือนนาย ก็ว่างี้ใช่ไหม นายก็บอกอีกครั้งว่าเราทำไม่ได้เพราะนี่ไม่ใช่ของของเธอ ฉันจะทำได้ยังไงฉันไม่มีสิทธิ์ แล้วถามว่าใครมีสิทธิ์แล้วขอรับ พญามัจจุราชที่คุณ ที่เธอมีสิทธิ์ ที่จะชี้เป็นชี้ตายให้กับชีวิตที่เธอได้อาศัย ไปหาเขาไหมล่ะ ฉันจะพาไป อ่า หาเรื่องจะยาวหน่อยนะ นายก็เลยพาเบาไปที่สำนัก ของท่านลุงพญายม ไปพบพญามัจจุราช พอไปพบพญามัจจุราชนายก็ก้มลงกราบ เบาก็กราบด้วยกัน พญามัจจุราชก็ถามว่า ท่านผู้เจริญ นำมนุษย์ขึ้นมาที่นี่ทำไม เขายังไม่ถึงวาระ เบาก็บอกว่าผมอยากถึงวาระเดี๋ยวนี้ ผมไม่อยากมีร่างกายเดี๋ยวนี้ ท่านผู้เป็นใหญ่ช่วยสงเคราะห์ผมด้วยเถิด นายช่วยผมไม่ได้ นายบอกนายไม่มีสิทธิ์ สิทธินี้เป็นเรื่องของพญายมราชเท่านั้น ที่จะมีสิทธิ์ ท่านพญายมก็บอกว่าเราก็ไม่มีสิทธิ์ในความเป็นความตายของเธอ เธอเสียใจมากเลย แต่ร้องไห้ของเธอ ร้องไห้เสียงดันลั่นนะ ดันก้อง ท้องพระโรง นายก็เห็นใจเขานะแต่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำให้เขาตาย พญายมราชก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำให้เขาตายตามความปรารถนา เขาบอก เวลาของคุณไม่ใช่เวลานี้ ดูนี่สิก็กางบัญชีปั๊บ ดู อีกสี่ปีข้างหน้า เธอถึงจะตาย จะไม่ใช่เวลานี้ ทำยังไงเธอก็ไม่ตาย เขาบอกเขาทรมานมากตั้งแต่ได้ยินคำว่าอีกสี่ปีข้างหน้า เป็นเป็นความทรมานที่สุดเท่าที่เขารู้สึกถึงความทุกข์ทรมานใจที่ผ่านมานะ เวลาทำไมมันนานเหลือเกินสำหรับเขาสี่ปีมันนานเหลือเกินเมื่อไหร่เราจะมีความสุขอย่างนาย ถึงนายจะไม่ได้จากเขาไปนะยังพูดคุยตามภาษาด้วยกันและกันได้แต่เราไม่มีความสุขอย่างนาย อย่างนาย เขาก็รอด้วยความทรมานจิตใจไปถึงสี่ปี ปีเต็มๆสุดท้ายก็ได้ตายสมใจ แต่เขาก็ไม่ได้อยู่กับนาย เพราะในระหว่างที่เขามัวแต่คิดด้วยความเศร้าหมองอยู่นั่นแหละ ความดีเขาไม่ได้ทำ ส่วนตัวนายเนี่ย หลังจากที่ ได้รับรู้ถึงความเป็นจริงเพียงพอแล้ว ก็เข้าสู่ สมาบัติ กลับไปสู่พรหมโลก ส่วนคนที่เป็นเบ่า ก็ตายแล้วก็ไม่ได้ไปพรหมโลก ไปที่สำนักท่านลุงพญายม พอไปถึงสำนักท่านลุงพญายมท่านลุงพญายมก็บอกว่าอ้าว มาแล้วหรือ ก็เปิดบัญชีดู ความชั่วจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ความดีจะก็ทำอย่างนี้อย่างนี้ แต่ให้นึกถึงความดียังไงก็ไม่เคยชุ่มชื่นใจ เขาเพราะว่าอะไรไหมความดีของเขาอยู่ที่นาย เขารู้สึกว่าความดีเขาไม่ได้ทำ นายเป็นคนทำ แต่เขาเป็นคนช่วยนายอย่างเดียวให้ได้ทำความดี คือนายอยากจะไปสงเคราะห์ใครนายจะไปบริจาคที่ไหนนายจะทำอะไรเขาก็เป็นคนจัดการจัดเตรียมจนทำนู่นทำนี่ทำนั่นเสร็จสับอย่างนี้ เขาก็เลยไม่รู้สึกว่าสิ่งนั้นคือบุญของเขาเขารับไม่ได้ เป็นบุญของนาย ผมไม่เอาของนายครับนั่นเป็นบุญของนายผมไม่ได้ทำเลย แล้วทำไงเดือดร้อนนายไหม เดือดร้อนนายนายต้องลงมาจากพรหม นายมาบอกว่าฉันแบ่งความดีให้เธอครึ่งหนึ่ง ก็บอกอย่างนั้นผมขอรับครับ หลังจากนั้นร่างกายเขาก็เปลี่ยนเป็นเทวดาไป เอวังก็จบแค่นี้ คืนต่อไปเดี๋ยวจะจะไกล อ่านะ ในอย่างนี้